สวัสดีครับ ผมต้น AY Channel B วันนี้นะครับผมพามาชมวิดีโอจัดอันดับ 10 อันดับนะครับ ประเภทปลาสวยงามนะครับในบ้านเรานะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่มีความสวยงามแบบธรรมชาตินะครับ และยังเป็นปลาที่นิยมนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อทำเป็นปลาสวยงามนะครับ บางประเภทนะครับ บางปลานะครับ มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ใน 10 อันดับนี้จะมีปลากัดอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าปลาในธรรมชาติที่มีความสวยงามเนี่ยจะมีปลาอะไรกันบ้างครับ เชิญไปรับชมได้เลยครับท่านผู้ชม อันดับที่ 10 ปลากระแหทอง ปลากระแหทอง เป็นปลาน้ำจืดที่มีรูปร่างป้อมสั้น ลำตัวแบนข้าง หัวเล็ก ครีบหลังมีสีแดงส้มและมีปื้นสีแดงขนาดใหญ่ ปลายหางมีแฉกเว้า ปลายหางแหลม มีพื้นลำตัวเป็นสีเทา อุปนิสัยของปลาชนิดนี้มีความปราดเปรียวว่องไว รักสงบชอบอยู่กันเป็นฝูง อยู่ไม่นิ่ง ว่ายน้ำตลอดเวลา ว่ายน้ำกันเป็นกลุ่มๆฝูงๆ จึงนิยมนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม แหล่งที่พบปลาชนิดนี้จะพบโดยทั่วไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทยตามแหล่งน้ำจืด ต้นน้ำลำธาร และจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นภาคใต้จะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลากระทิงดอกไม้ อันดับที่ 9 ปลาตองลาย ปลาตองลาย เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในวงของปลากราย รูปร่างลักษณะโดยทั่วไปจะคล้ายกับปลากราย แต่ส่วนหัวจะหน้าผากจะมีความลาดชันน้อยกว่าปลากราย สีของลำตัวจะเป็นสีเงินวาว ลำตัวด้านข้างส่วนท้ายถึงปลายหางจะมีลายจุด และลายขีดไม่แน่นอน ซึ่งลายจะคาดเฉียงข้างจนไปถึงหาง เกิดความสวยงามเวลาปลาชนิดนี้ว่ายกระพือหาง จะมองเห็นได้ชัดเจน เป็นปลาที่พบได้เฉพาะแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาที่ไหลสู่แม่น้ำโขง โดยล่าสุดปี พ.ศ. 2510 มีรายงานว่าพบปลาชนิดนี้ที่แม่น้ำน่านอีกด้วย เรียกได้ว่าปลาชนิดนี้ในธรรมชาติพบแค่เพียง2แหล่งนี้ในโลกเท่านั้น ซึ่งความสวยงามทำให้มีความนิยมเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นปลาสวยงามและอนุรักษ์กันแพร่หลายในวงการปลาสวยงาม อันดับที่ 8 ปลาทรงเครื่อง ปลาทรงเครื่อง เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในวงของปลาตะเพียน มีรูปร่างคล้ายปลากาดำ ซึ่งอยู่ในวงสกุลเดียวกัน แต่มีรูปร่างที่เพรียวยาวและขนาดที่เล็กมากกว่า สีลำตัวมีสีแดงอ่อน ครีบหางมีสีแดงเข้ม แหล่งที่อยู่อาศัยของปลาชนิดนี้พบได้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ปัจจุบันเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ แต่หากเราจะพบปลาชนิดนี้เป็นปลาสวยงามในท้องตลาด ซึ่งปลาที่ขายกันในท้องตลาดเป็นปลาสวยงามที่เกิดจากการผสมเทียมทั้งสิ้น ปลาทรงเครื่องยังมีชื่ออื่นๆอีกในวงการปลาสวยงามเช่น ฉลามทรงเครื่อง หรือหมูทรงเครื่องเป็นต้น อันดับที่ 7 ปลากระทิงไฟ ปลากระทิงไฟ เป็นปลาน้ำจืดของประเทศไทยชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในวงปลากระทิง มีลักษณะคล้ายกับงูและปลาไหล แต่ส่วนท้ายลำตัวที่ค่อนไปทางหางจะมีลักษณะแบนคล้ายปลา และส่วนหัวหรือปลายปากจะมีลักษณะยื่นยาวและแหลม คล้ายจะงอยของนก แหล่งที่อยู่อาศัยของปลาชนิดนี้พบได้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกประเทศ โดยประเทศไทยพบได้ในแหล่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ในภาคกลางและภาคใต้ ซึ่งปลาชนิดนี้จัดว่าเป็นปลาที่มีความสวยงามและดุดัน ลวดลายและสีสันเข้มสวยงาม จึงทำให้มีผู้นิยมนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นปลาสวยงาม อันดับที่ 6 ปลาหางไหม้ ปลาหางไหม้หรือที่นิยมเรียกกันว่าปลาฉลามหางไหม้ ปลาชนิดนี้จัดอยู่ในวงของปลาตะเพียน ซึ่งวงของปลาตะเพียนมีปลาที่นิยมนำมาทำปลาสวยงามหลายชนิดหลายประเภท ด้วยลักษณะท่วงท่าการว่ายน้ำและสีสัน ครีบกระโดงและหาง คล้ายคลึงกับปลาฉลามในทะเล แต่ต่างกันที่อุปนิสัยไม่มีความก้าวร้าวชอบอยู่กันเป็นฝูง ชอบว่ายน้ำกันเป็นกลุ่ม จึงเป็นที่นิยมในท้องตลาดปลาสวยงาม ปลาชนิดนี้อดีตเคยชุกชุมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาประเทศไทย และในต่างประเทศพบได้ที่เกาะบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งลักษณะแตกต่างกันที่สีและลวดลายจะมีสีเข้มกว่าที่พบในประเทศไทย แต่สภาพในปัจจุบันในประเทศไทยได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ ในอินโดนีเซียก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วเช่นกัน อันดับที่ 5 ปลากระดีมุก ปลากระดีมุก จัดอยู่ในวงของปลากัดและปลากระดี มีลักษณะรูปร่างคล้ายปลากระดี่หม้อซึ่งอยู่ในวงสกุลเดียวกัน แต่ปลากระดี่มุกจะมีลำตัวกว้างกว่าเล็กน้อย ลำตัวมีสีเงินจาง มีแถบสีดำจางพาดยาวไปถึงโคนหาง ท้องมีสีส้มหรือสีจาง และมีจุดวงกลมสีเงินสีมุก สีฟ้า เหลือบกระจายไปทั่ว อันเป็นที่มาของชื่อเรียกปลากระดี่มุก อุปนิสัยของปลาชนิดนี้มีพฤติกรรมมักอยู่อาศัยกันเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆ ในแหล่งน้ำที่มีค่าความเป็นกรดต่ำ เช่นในป่าพรุ เป็นปลาจำพวกปลากระดี่ที่พบในธรรมชาติได้น้อยที่สุดในประเทศไทย
โอเคครับ เราดูกันมา 5 อันดับแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง AY Channel B ด้วยนะครับ ไปดูกันครับผม
อันดับที่ 4 ปลากระเบนลายเสือ ปลากระเบนลายเสือ เป็นปลากระเบนน้ำจืดชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในวงของปลากระเบนธง รูปร่างเหมือนปลากระเบนชนิดอื่นๆในวงเดียวกัน ลักษณะหางมีความยาวและมีเงี่ยงมีพิษ 1-2 ชิ้น สามารถงอกใหม่ได้เมื่อหลุดหรือหักไป ลักษณะสีสันที่ลำตัว พื้นลำตัว ส่วนบนจะมีสีเทาเหลือง กลางลำตัวจะมีเกล็ดเป็นตุ้มๆหยาบๆ และมีจุดดำเป็นวงคล้ายลายของเสือดาว ซึ่งเป็นที่มาของการเรียกว่าปลากระเบนลายเสือ ปัจจุบันนิยมพัฒนาและเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นธุรกิจของปลาสวยงาม อันดับที่ 3 ปลากัดป่า ปลากัดป่า มาถึงแล้วนะครับสำหรับเจ้าปลากัดนะครับสำหรับช่อง AY Channel B ขอยกให้เป็นอันดับ 3 นะครับ ใครเห็นต่างหรือว่าใครอยากมีข้อมูลแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอให้รับชมอย่างความเพลิดเพลินนะครับ มากันที่ปลากัดนะครับ ปลากัดนี่ก็เป็นปลาพื้นบ้านของประเทศเรานะครับ เป็นปลาประจำชาติของประเทศไทยนะครับ ปลากัดก็จะมีทั้งปลากัดป่าและปลากัดที่เราเลี้ยงสวยงามนะครับ ปลากัดป่าก็จะมีทั่วทุกภาคเลยครับ มีตั้งแต่ปลาภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานก็จะมีปลากีต้าหางลายนะครับ แล้วก็ปลากัดอีสานหน้างูนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมีปลา กัดป่าใต้หรือว่าวงหางพระจันทร์แดงนั่นเองนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับก็จะมี โซนสมุทรปราการนะครับ ก็จะมีมหาชัยนะครับ แล้วก็จะมีตะวันออกนะครับ แก้มแดงตะวันออกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับปลากัดป่าก็ขอบรรยายแบบด้นสดไปเลยนะครับ เพราะว่าช่อง AY Channel B ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับปลากัดมากมายอยู่แล้วนะครับสำหรับปลากัดนะครับ ปัจจุบันก็ยังหาช้อนแล้วก็ยังมีพบกันทั่วไปนะครับ ในแหล่งน้ำตื้นๆแหล่งน้ำนิ่งๆนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งปลาใน 10 อันดับนี้นะครับ ก็จัดอันดับจากความหายากนะครับ แล้วก็ความสวยงามนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ภาพรวมนะครับ ก็ขอยกให้ปลากัดนะครับ อยู่ในอันดับ 3 นะครับ ไปดูอันดับต่อไปกันครับผม อันดับที่ 2 ปลาเสือตอลายใหญ่ ปลาเสือตอลายใหญ่ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง เป็นปลาที่อยู่ในวงของปลาเสือตอ มีรูปร่างแบนข้าง ส่วนปากแหลมยาวสามารถยืดได้ ลักษณะสีสันลำตัวมีสีเหลือง สีน้ำตาลจนถึงสีส้มอมดำ มีแถบสีดำคาดขวางตรงลำตัวเป็นแนวเฉียง รวมทั้งสิ้นทั้งหมด 5-6 แถบ หรือบางตัวอาจจะมีถึง 7 แถบ ซึ่งมีลักษณะลวดลายคล้ายกับเสือ ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายใหญ่ในภาคกลางของประเทศไทยเช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำโขงและสาขาต่างประเทศพบได้ที่กัมพูชาและเวียดนาม ในปัจจุบันไม่มีรายงานการพบเห็นปลาชนิดนี้ในธรรมชาติของแหล่งน้ำประเทศไทย จนเชื่อว่าปลาชนิดนี้ได้สูญพันธุ์จากประเทศไทยแล้ว อันดับที่ 1 ปลาตะพัด ปลาตะพัดหรือที่นิยมเรียกกันว่าปลาอโรวาน่า เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่มีการสืบสายพันธุ์มาจากปลาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งปลาชนิดนี้นับว่าเป็นปลาใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาติ เนื่องจากเป็นปลาที่สืบพันธุ์ยากประกอบกับแหล่งน้ำที่อยู่อาศัยถูกทำลายไป ปลาตะพัดหรือปลาอโรวาน่าได้รับความนิยมอย่างสูงของนักเลี้ยงปลาตู้ในฐานะปลาสวยงามราคาแพงสำหรับชื่อปลาตะพัดเป็นชื่อเรียกในภาคตะวันออกแถบจันทบุรีตราด แต่หากในภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาหางเข้ ปลาตะพัดหรือปลาโลวาน่าหรือปลามังกรเป็นที่นิยมในท้องตลาดปลาสวยงามจะเห็นได้ว่าหากเราเดินเข้าไปในร้านปลา
ปลาสวยงาม
จะพบเจ้าอโรวาน่ามีจำหน่ายอยู่แทบทุกร้านเป็นที่นิยมของท้องตลาดด้วยลวดลายสีสันรูปร่างที่คล้ายกับมังกรจัดอยู่ในปลาสวยงามที่ช่วยส่งเสริมความมั่งคั่งของผู้เลี้ยงขอยกให้เจ้าปลามังกรปลาตะพัดเป็นอันดับหนึ่งของปลาสวยงามตามธรรมชาติโอเคครับวันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับปลาสวยงามจากธรรมชาตินะครับเป็นปลาที่ธรรมชาติสร้างความสวยงามให้กับตัวของมันนะครับแล้วก็มนุษย์นะครับนำปลาชนิดนี้มาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะครับใครชอบนะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AY Channel B นะครับวิดีโอหน้านะครับจะจัดอันดับอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้น AY Channel B ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับกับผม